ตอนนี้ผมยืนอยู่นะครับ ตอไม้นะครับ พุทธประวัตินะครับ แกะสลัก ประติมากรรมนะครับ สวยงามมากนะครับ ตอนนี้ wangkham family พามาชมนะครับสวยๆเลยนะครับผม เห็นแล้วอึ้งนะครับอึ้งในความสวยงาม นะครับ ไม่ใช่ตอธรรมดานะครับ เป็นตอที่แกะสลักอย่างสวยงามเลย เกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับต่างๆขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ สวยงามมากๆครับ เห็นแล้วอึ้งทึ่งเสียวเลยนะครับผมโอ้วิจิตรงดงามมากๆนะครับ เป็นไม้แกะสลักนะครับ สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆเป็นตอไม้นะครับ แกะสลัก ช่างสวยอะไร ขนาดนี้ครับ เป็นเรื่องราวนะครับ เป็นเรื่องราว วัดนู้นวัดนี้นะครับ ดูใกล้ๆครับ อันนี้วัด มณีวนาราม วัดยางน้อย นะครับ วัดสำคัญสำคัญในประเทศไทยเรา นะครับ มีช้าง มีพระธุดงค์ โอ้โห มี วัดพระเชตุพนสุพลวิมลมังคลารามนะครับ นะครับ มีพระปรางด้วยนะครับ มีพระพุทธไสยญาติ สมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับ โอ้โห ช่างศิลป์นี้ไม่ธรรมดา บอสตัน ยู เอส เอ วัดนวมินทราชูทิศนะครับ ที่เมืองบอสตันสหรัฐอเมริกา วิจิตรงดงามจริงๆครับผม นะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีนาคปกด้วยนะครับ มีนาค เก้าเศียรครับ อื้อหือ สุดยอดครับเพื่อนๆครับดูครับ มีช้าง ช้างเผือก ช้างทรง โอ้ นะครับ สวยงามจริงๆเลย แกะสลักพระพักตร์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ห้ามจับงัดแงะแกะสลักเขาบอก โอ้โห พุทธศิลป์นะครับ ซ่อนไปด้วยพุทธศิลป์ วรรณกรรม อ่า ประติมากรรม เป็นประติมากรรมเนินสูง แกะสลักไม้ โอ้โห เป็นพุทธประวัตินะครับ เป็นเรื่องราวต่างๆขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช่างสวยงดงามวิจิตรจริงๆครับผม ผมก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วแต่ไม่ได้เห็นนะครับ มาวันนี้เห็นน่าจะเพิ่งจะมาติดตั้งนะครับ ตรงนี้ น่าจะเพิ่งมาติดตั้งดูจากฐานปูนข้างล่างนะครับผม โอ้โหสวยจริงๆวิจิตรงดงามครับ ไม่รู้เป็นตอไม้อะไรครับแต่ดูคล้ายๆไม้พยุงเหมือนกัน เพราะว่ามีแก่นดำๆนะครับ นี่นะ ช่างประติมากรรมเราไม่ธรรมดานะ สวยงามมากๆเลย เก็บรายละเอียด นะครับปลีกย่อย มีงูมีพญานาค มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระลีเหล่าพระลีเหล่าก็มีนะครับ สวยวิจิตรงดงามครับผม องค์เทวานะครับ นี่ครับพุทธศาสนิกชนทำบุญ กราบไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซ่อนอยู่ในทุกจุดเลยครับ เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เป็นตอไม้ขนาดยักษ์นะครับแกะสลัก สวยงามทีเดียว โอ้โหเนี่ย นะครับสัตว์ ที่คล้ายจระเข้นะครับ ที่บางวัดก็จะมีข้าวคาบกับพญานาค สวยงามมากครับวิจิตรงดงามครับผม โอ้โหช่างศิลป์ไม่ธรรมดาครับ สวยจริงๆครับ สวยไหมครับเพื่อนๆสวยไหมครับ สุดยอดนะครับสุดยอดความงดงามเลยนะครับผม สุดยอดความงดงามเลยนอกจากจะตอธรรมดาก็สวยแล้วตอนนี้แกะสลักไม้ก็ไปอีกนะครับ โคตรสวยเลยนะครับผม ยังไงก็ถ้าแวะมาก็มาชมมากราบไหว้นมัสการนะครับที่ศาลาการเปรียญวัด ถ้ำผาแด่นนะครับอำเภอเมืองยโสธรนครนะครับทางไปอำเภอเต่างอยนะครับใกล้ๆกับ พญาเต่างอยครับ ต้องยกเครดิตนะครับยกนิ้วมือให้เลยครับสุดยอด จริงๆ ไปนะครับที่สวยแบบตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ต่อเสาอาคารนะครับเสาอาคารนะครับ บางตัวไม่ไม่ไม่เป็นทรงเสาก็วางไว้ เป็นราวรั้วนะครับสวยๆครับ ไม้ทุกสารทิศในเมืองไทย มีคนมาถวายท่านก็ เอามาสร้างเสาของศาลาการเปรียญ สวยๆทั้งนั้นนะครับ โดยเฉพาะตัวแกะสลักชุดนี้ครับสวยจริงๆเลย สวยงามวิจิตรนะครับผม วิจิตรงดงามมากๆเลย สวยจริงๆนะผมไม่เคยพบเคยเห็นว่าจะสวยงามขนาดนี้ครับ เห็นแต่เขาแกะสลัก ขี้ผึ้งแกะสลักปูนต่างๆนี่ไปเจอแกะสลักไม้แบบสวยมาก และเป็นตอเดียวกันนะน่าจะเป็นตอกันเก่านะครับผม สวยมากๆครับ สวยมากๆ นี่ครับ โอ้โหเป็นเรื่องราวนะครับชัดเจนในพุทธประวัติ ต่างๆ ด้านในนะครับ ทำบุญกันมาแล้วนะครับ ชื่นมื่นเลยนะครับ ไปกราบไหว้ พระพุทธรูป นะครับบรรยากาศด้านในศาลาการเย็นมากเลยนะตรงนี้ลมพัดนะ ลึก เย็นมากๆนะ นี่ครับนอกจากจะมีเสาไม้ก็ยังมีเสาปูน เสาปูนนะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับ นี่พวกคนก็จะมากราบไหว้นะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เสานี่สวยทุกต้นเลยนะครับผม คนก็มาทำบุญครับ ทำบุญนะครับงานพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตวัดถ้ำผาแด่น ก็ร่วมทำบุญนะครับ อันนี้ลูกนิมิตนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามทำด้วยครับขอบคุณครับสวยงามมากๆครับ ไปเจอกันที่ต่อไปครับ